เมื่อได้
2 3 4
ฉันหวั่นไหวซ่านในกมลฉันหวั่นไหว
ถอยหลัง ไปข้างขวาค่ะ1 2 3 4 ซ้าย ค่ะหมุนครึ่งหนึ่ง เปลี่ยนทิศไปทางขวานะคะ เริ่มใหม่ค่ะเดิน2 3 4ถอย ไปข้างขวา ไปซ้าย หมุน หมุนกลับค่ะ เปลี่ยนที่4ครั้ง1 2 3 4เริ่มใหม่ค่ะ2 3 4 5 6 7 8ไปขวา
ใจว้าเหวไม่รู้จะเอไปหาใคร ลองรักชาวดิน ไม่สิ้นสงสัย ที่คงถนอมใจ ชมเช้าเชยเย็น